งามเนาะ
ยังบ่เคยเห็นวิธีกินให้กินจักเทื่ออันนี้งามจังเอามาเลย
เพิ่งมาแป๊บเดียว
ทำเป็นเล่นบ่ฮอดชั่วโมง นี่เด้ นี่เด้ผักหวานจ้า ถ้าทุกคนมาหาผักหวานวันนี้ ผักหวานแรกของปี
มันพุงใส่ผักหวานนี่ นี่
พออยู่บ่ ดอก จักเอิ้นดอกหยัง
ดอกแมงมุม
ฮะ
ดอกแมงมุม
แม่นแหละก็จะสิล่นใส่ไฟได้เนาะ เอาเลย ยังบ่เคยเห็นวิธีกินให้กินจักเทื่ออันนี้นะเดี๋ยวสักวัน เอาทุกอย่างมีอยู่บ่ถุงเอาใส่
ไม่ได้ทำงานอยู่
นี่เราก็ได้เจออีกแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยมาก พอดี พอดีแกงเลย งามจังหมดเลย ผักหวานธรรมชาติ ผักหวานแรกของปีเดี๋ยวนี้เนาะ
จ้ะ
ทางภูพานทางมาดามกบเพิ่นออกแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ทางภู อยู่นี่ออกสาดจักหน่อย
บ้านเรามันแรง
บ้านเรามันแรง บ่แรงเด้ออยากจูงแขนมาเบิ่ง เพียงแค่ว่า มันมาช้าจักหน่อย พวกเดียวนี่ค่ะ
เออ
พวกเดียวนี่ค่ะนะค่ะ
พวกเดียวนี้เฮาว่าสิย่างรอนะบ่ให้ย่าง
ยังบ่ได้เจออยู่จ้ะ KPP อ่ะขนาดใส่แว่นตานี่ค่ะออกมาแล้ว ไป โอ้ยเฮ็ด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  กระด้าง
เฮ็ดกระด้าง
เอาอยู่บ่
เอาหมดเลย
โอ้ย
บ่กระด้างเลย
มาถึงน้ำฝน เอาหมด เอาเลย อ่อนๆเนาะ
จ้า
เห็นแล้วก็คือทอดไข่มดแดงอีกจังหน่อยนี่ก็ได้ไปแหย่ไข่มดแดงแล้วนี่ แต่ว่าควันบ่พาบ่ถนัด <laughs> ไป โอ้อวบอันมาก อยู่โพนนี่บ่
จ้านี่จ้ะ
กบผักหวาน กบใหญ่ เบิ่งนะก็จะเอาแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่เห็นตรงนี้ นี่ค่ะ แผ่วออโต้
แม่
เอาเราไปซ้อน สิบ่ประทาน เฮ็ดบทให้แหน่บ่จักขอน เนาะ
อืม
<laughs> บ่ค่อยวางหยังเลยกับชีวิต
<laughs> บ่วางหยังเลยแม่นบ่
บ่ได้มาย่างโคกนานรู้สึกว่าสิหอบเลยจ้ะ
บรรยากาศก็พอดีอย่างเนาะ
ยาวมาเนาะอย่าเพิ่ง ไป สามยอด นี่ค่ะทุกคน โอ้ย มีความสุขได้มาย่างป่าจ้ะ ได้มาย่างป่านานนานคนก็ถามหาว่าเป็นหยังน้องอายคือบ่พาไปย่างป่ามัน ยากเวียกหลายหลายจากเวียกมาแต่ไส มีอีกไหม ค่ะ เอาไปหนึ่ง เห็นเองแล้วบัดนี้ ไปค่ะ พุ่นอีกพุ่นอีกพุ่นอีก นี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ยมาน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  นี่นี่มันบัง โอ้นี่ไง โอ้โหย อวบมาก จะไปปักแล้วได้นี่เด้ มีอีกไหม โอ้ย ได้มาแล้วบัดนี้ อันนี้สิไปฝาก แม่ แฟนของน้องอุ้มอิ่มจ้ะเพิ่นบวชเนาะมื้อนี้ ก็เลยพากันมาหาผักหวานป่าไปฝากอยู่อำเภอพังโคน ไปค่ะ อือหือ มะลิ แล้วพอกิน ยังไม่ได้ไปใส่เลยจ้ะ ละแวกที่เดิมนะคะ มีอีก โอ้ย ข่อยหมานเด้อจ้า KPP หมาน นี่ค่ะ ดูนี่ พี่น้อง ยอดงามแฮง นี่จ้ะ กำลังแตก โอ้ย อันยังบ่ได้ไปใส่เลยจ้ะ ในกกนี่บ่มี มีอยู่หนึ่งยอด เนาะ นี่จ้ะ สามยอด มีละ อ่อนๆ เด็ด นึ่งก็แซ่บๆ เลย นึ่งจ้ำแจ่วไหม ถ้าใบใหญ่เนาะ แป๊วเนาะ ใบใหญ่ๆ นึ่งจ้ำแจ่วแซ่บ นี่ค่ะ ก็ได้เต็มถุงใหญ่แล้วจ้ะ KPP ยังบ่ได้ฮอด 5 บาทอยู่
ได้ต่อ
อันเด อันเด กกพุ่นได้บ่ บ่มีเนาะ นี่ค่ะ เนี่ยไปนึ่ง เขาจะไปหาเมื่อวานมาวันนี้วะ คือรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งเด็ดเลย คือหมานแท้ กกมันบ่ใหญ่แต่ว่ามันเห็นดุจ้ะ ทางภูพานนะกกใหญ่ใหญ่เห็นมาดามกบเพิ่นหา กกเดียวก็พอแกงละ ทางนี้ต้องเป็นร้อยกกเพื่อสิได้พอแกง เพราะว่ามันเป็นเบี้ยจ้ะ มันเป็นผักหวานเบี้ย แกงใส่ไข่มดแดง นี่ค่ะ
ก็จะยังอยู่ในดอก
เขาเอิ้นดอกอหย่างนี้คะ
ดอกชะลอความแก่
<laughs> คือดอกอย่างดอกชะลอความแก่
กินแล้วสวยไม่แก่
เออ พิงเนาะ
จ้ะกินแล้วสวยจ้ะ
เฮ็ดแบบใดกินนี่
ไอ้ต้มก็ได้ ลวกหนะต้ม
เผาก็ได้เนาะ
เผาก็ได้ กินแล้วสวยไม่แก่ไว
นี่ นี่ค่ะ งามมาก หมานหมานหมาน หายใจดังขนาดนี้เมื่อย นานเราจะไม่ได้ย่างออกกำลังกายแบบนี้เลย บ่มีฮะ ว้าวอันนี้
นะ บ่เห็น
<laughs> ญาติว่าเจ้า
ตาผู้สูงอายุเนาะ
<laughs> เห็นจักเลยเห็นจ้องอยู่แล้วไป เรา <laughs> เออเห็นจ้องอยู่ นี่ ผักหวาน โอ้โห โอ้โห แก้ว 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 เด็ดเอ้ยปิ๊
เด็ดได้
เด็ด เด็ด อาณาจักรผักหวาน เพิ่งมาพ้อจนจะออกจากโคกแล้ว โอ้ งามขนาดของไอ้ปิ๊ตัวนี้
เด้ เอาโลด เอาโลด เด็ดโลด ดูงานการท้องเรื่อง งามเนาะ
พอดีแกงเนาะ ไข่มดแดงได้อีกนานฮะนี่ฮะ
แดงแล้วสิไปอาทิตย์หน้านี่ละ
ใกล้แล้วเนาะ
อาทิตย์หน้านี่แหละ ออกละ ยาล่าละ หมดอาทิตย์นี้ก็
ยอดงามมาก เด็ดเอาเลย ดู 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 เจ็ด ฟุกมาก เขาเจ้ายังบ่เห็นจ้ะ อันนี้เนาะ นี่ มีอีกไหม อุ้ย สวยมาก นี่ค่ะ มีอีกไหม มีอีกค่ะ มีอีกค่ะ อันนี้กำลังป่ง นี่ค่ะ มีอีกค่ะ นี่ค่ะ หอมดอกจิกเนาะ แม่ทันดอกจิกฮะ ดอกหั่งแล้วเนาะ <laughs> ดอกจิกเป็นแนวใดฮะ ขอดูหน่อยค่ะ อันนี้โคกหนึ่ง อันนี้ KPP ได้สนิทจะลงตลาดแรงบ่ฮะตอนแรง
โอ้
<laughs>
คือหมานแท้
ค่ะบ่ได้ค่ะ
โอ้แปวได้เป็นร้อยละ ทีมงานคุณภาพไปลี
เอาอยู่บ่ไอ้ตอง
โอ้ไอปีนี่เราเน้นดอกชะลอความแก่นี่ไง
บ่ได้เอาจักสิไปไสเอ้ยย่านได้
มักขนาดเนาะ
มักได้
<laughs> นี่ค่ะ โอ้ แต่ละคนก็หมาอยู่เด้แป๊บเดียวนึงเนาะฮอดชั่วโมงแล้ว
และพอได้ทอด
มาฮอดแล้วเนาะ
ขนาดว่าไฟใหม่เด้ดิ
เนาะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
เจ็ด
คันไฟบ่ไหม้โคกหันให้เต็ก
มัน ถ้าไฟบ่ไหม้มันสิได้อยู่มันนี่ ไฟไหม้
ไปโขกเนียวเนี่ยบ่ เมื่อบ่ ดอกอย่างนะ
ชะลอความแก่
ชะลอความแก่ กินแล้วคือบ่มีเท่าศาสตร์นี่
จ้ะ
ถ้ากินทุกปีเนาะ
จ้ะ
เจ็ด หายากเลยเนาะปีเนาะจะออกคมๆแล้วอะเนาะ
ปีละเทื่อ ปีละเทื่อ
จ้ะเอาคมจ้ะ
นั่นนี่
คม
โอ้
หวานๆ เด้อ KPP เด้อ
แน่นอนปี
KPP ประมาณนะสวยงามมากนะ
น
แม่เราก็ได้
จ๊ะล้น
ี่
เด้อ
ใบตองนะคะได้หลายคน
ได้ค่อยเขาแล้วอีก
นี่
ห่าน
บ่ธรรมดาเด้อจ้ามื้อนี้
จ้ะห่านห่านเอากองใส่น้ำกัน
มาคือเพิ่งมาแป๊บเดียว
ทำเป็นเล่นบ่ฮอดชั่วโมง
ห่านแปลว่าออกในแปลของแบบ
ของเฮา
โอเคออกนะโอเคมันได้ละลาย โซโซโซ
ของหันไปปันไหลคุ้ย
ห่านเฮ็ดงามีเอา
โอ้หันด แต่ละคน เยอะแยะมาก เดี๋ยวจะไปวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย